สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนะคะ ค่ะ จะบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ เจี๊ยบเป็นคนที่รูปร่างใหญ่มาก น้ำหนักเยอะจนทำให้แบบรอบข้างอะค่ะ บอกว่าเฮ้ยทำไมอ้วนจัง จนเรียกชื่อเล่นว่าอ้วนอ้วน ไปทางไหนก็มีแต่คนเรียกว่าอ้วน เจี๊ยบบอกเฮ้ยไม่เป็นไรแกน่ารักดี แต่ณตอนนั้นมันไม่ใช่ค่ะ จนมีวันหนึ่งแฟนบอกว่าไอ้อ้วนตัวใหญ่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเริ่มลดน้ำหนักแล้ว มันไม่ได้ค่ะ เริ่มออกกำลังกาย วิ่ง อดอาหาร ทั้งตอนเย็นตอนเช้า น้ำหนักลงจริงค่ะ แต่ว่าสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ น้ำหนักก็เริ่มเพิ่มขึ้นเหมือนเดิม ทำให้เริ่มรู้สึกท้อค่ะ วันหนึ่งค่ะ เจี๊ยบรู้จักกับโปรแกรม ทีอาร์ไนน์ตี้ ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้จากการวิจัยนะคะ ทำให้เจี๊ยบรู้สึกว่าลองทดลองโปรแกรมดู หนึ่งเดือนที่ผ่านมา เจี๊ยบรู้สึกว่าเจี๊ยบสวยขึ้นค่ะ มีคนมาทักเยอะ มั่นใจค่ะ ใส่เสื้อผ้า ไม่ว่าจะเสื้อกางเกง รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ ชุดที่ว่าเคยคับ ติดแขนติดขา ตอนนี้ใส่สบายค่ะ รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ เจี๊ยบเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณล่ะคะ เปลี่ยนหรือยัง?